สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวแถบราชบุรีนะจ๊ะ วัดนี้คือวัดอะไรใครรู้บ้าง วัดสวยนะครับ วัดนี้คือวัดป่าท่ามะขามจ้า ก็คือวัดที่อยู่บริเวณตรงข้ามกับตลาดโอ๊ะป่อยราชบุรีไง วันนี้เราได้มาเที่ยวที่ตลาดโอ๊ะป่อย เดี๋ยวผมจะเอาภาพวิดีโอและรูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เอาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ ไปดูกัน ที่แฝนห้อยระโยงระยางหลากสี ตรงนี้เขาเรียกว่าคันด้งนะครับ คล้ายๆประเพณีพื้นบ้านที่ประมาณว่าเอามาแฝนแล้วก็อธิษฐานขอพรอะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าเกิดให้ข้อมูลผิดก็ขอโทษแล้วกันนะครับ ถ้ายังไงก็ลองสอบถามชาวบ้านพื้นที่ดูนะครับ
คันด้งครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคันด้ง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่นี้หมู่บ้านโอ๊ะป่อย แปลว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าสวยดี ไปเที่ยวกันต่อ
มีร้านขายคันด้งด้วยนะครับ และเสื้อผ้าของฝาก บริเวณใกล้กันมีทางลงจุดรับบาตรใส่บาตรชุดละ49 บาทนะครับ
โอ้ วันนี้วันเสาร์นะครับ คนเยอะแยะเลย โอ๊ะป่อย ไป พาไปดูตลาดโอ๊ะป่อย เหมือนหมู่บ้านกะเหรี่ยงแถวแม่ฮ่องสอน แต่ดูดีกว่าอีกแล้ว ไป พาไม่เคยมาเลยเนี่ย ครั้งแรก
แกชอบกิน
นี่เป็นอ้อ โอ้บรรยากาศดีครับ ใครว่างๆไม่ไกลจากนครปฐมก็มาได้นะครับ ขับรถประมาณ2 ชั่วโมงชั่วโมงกว่า โอ้ของกินเยอะแยะเลย คันด้ง เดี๋ยวผมพาไปดูหนึ่งรอบ คันด้งก็สวยเนาะ ท้ายๆตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใน ร่มรื่น หรืออะไรซื้อของกินเสร็จก็มานั่งทานบริเวณนี้ ห้ามสูบบุหรี่ ขวดพลาสติกตรงนี้สถานีขยะนะครับ มีนักเรียนแยกอยู่ ไป เราเข้าตลาดกันต่อ เดินเป็นรูปยูเทิร์น มีน้ำตกด้วยให้ผมให้ดูน้ำตก น้ำไหลหา ไหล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 ไปเรื่อยๆแจ๋ว ชอบนี่มากเลยคันดง ไม่รู้แปลว่าอะไรเดี๋ยวต้องไป search ใน Google ดู นี่ โอ้คนเยอะเลย ต้องไปหาของกินก่อน พาไปเดินสักรอบ โอ้เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย โอ้ มีสถานที่กินด้วยโต๊ะเก้าอี้นั่งกินข้าวสบายครับ ก็ของขาย อ๋อ กว้าง หนึ่งรอบก็มีประมาณนี้ ส่วนฝั่งนู้นก็ไปถ่ายรูปวิวสวย นี่เลยตลาดโอ๊ะป่อย
ตลาดโอ๊ะป่อยจะมีช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็น่าจะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย ถ้ายังไงก็ลอง search หาใน Google ดูนะครับ ก็มีของกินพื้นบ้าน เยอะแยะมากมาย ใครสนใจอยากชิมอะไรก็ตามสบายนะครับ โอ๊ะป่อยแปลว่าพักผ่อนจ้า ได้เสบียงแล้วเราก็เดินทางกันต่อ เราจะไปแช่น้ำร้อนกัน มาถึงน้ำพุร้อนราชบุรี ก็มานั่งแช่เท้าสบายๆสักพักก่อนครับ วันนี้คนมันแน่นคิวเต็มครับ จะมาแช่น้ำร้อนที่นี่สะดวกสุดก็จะเป็นห้องส่วนตัวนะครับ คนละ50 บาท ผมจองเอาไว้แล้ว พรุ่งนี้เราค่อยมาแช่น้ำร้อน วันนี้เราก็แช่เท้ากันไปก่อน คืนนี้ผมเลือกจอดบนลานจอดรถนะครับ ติดกับจุดกางเต็นท์ รถน้อยครับ คนน้อย ใกล้ๆกันก็มีที่ล้างจาน มีห้องน้ำ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะติดกับจุดกางเต็นท์นะครับ จุดกางเต็นท์ก็มีรถเข็นให้นักท่องเที่ยวไว้เข็นของเข้าไปด้านใน พอรถเข้าไปไม่ได้ สถานที่ก็โล่งครับ สบายคนน้อย ตกกลางคืนบริเวณนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราก็เตรียมตัวไปแช่น้ำร้อนกัน เขาจะมีรอบให้แช่น้ำร้อนนะครับ ต้องจองไว้สะดวกที่สุด เพราะว่าคนเยอะครับ สวัสดีตอนเช้าจ้า เช้านี้บรรยากาศดีครับ เย็นๆเมื่อคืนฝนตกเล็กน้อย ก็มีหมอกฟุ้งๆบางๆ วิวตามยอดเขาสวยดีครับ เดี๋ยวเช้านี้เราก็เตรียมตัวไปแช่น้ำร้อนกัน เพราะว่าเราต้องจองก่อน ถ้าไม่จองก็คงไม่ได้แช่ เพราะว่าคนเยอะครับ คนละ50 บาทห้องส่วนตัวครับ
สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้เราอยู่น้ำพุร้อนโป่งกระทิงราชบุรีนะครับ นี่น่าจะเป็นบ่อแม่ บ่อใหญ่ที่ดูดน้ำไปตามห้องอาบน้ำ เรากำลังจะไปแช่น้ำร้อน เราได้จองไว้แล้ว มาแช่น้ำร้อนที่นี่ ห้องส่วนตัวต้องจองนะจ๊ะ แนะนำให้มาเช้าๆ ถ้ามาสายๆคนเยอะอาจจะไม่ได้ เมื่อวานนี้มา ก็ไม่ได้แช่ ที่นี่บ่อน้ำร้อนเลย นี่คือ ที่แช่ห้องส่วนตัว คนละ50 บาท ไป เราไปแช่น้ำร้อนกัน นี่เราจองได้ห้องนี้ครับห้องที่3จะเป็นห้องนี้ โอ้ลักษณะห้อง มีที่อาบน้ำด้วย ที่อาบน้ำล้างตัวแล้วก็เป็นบ่อโอ้ไปดูหน่อยดูหน่อยว่าร้อนไหม โอ้ย ร้อนอ่ะ โอ้ตรงกลางนั้นน่ะ น่าจะระดับตัวเลย โอ้ มีคำเตือนการอาบน้ำอย่างปลอดภัยนี่หลังคาเปิดโล่งเลยนะครับ เห็นบรรยากาศเขาจะมีเวลา ไป มีน้ำไหลตลอดไป เราไปอาบน้ำกัน เรามาซ้อม ลงกระทะทองแดงกันก่อน เวลาลงกระทะทองแดงมันจะร้อนๆอย่างนี้แหละ แต่เราก็ต้อง ซ้อมไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ คุ้นเคยกับกระทะทองแดง โอ้ เวลาลงกระทะทองแดงมันน่าจะร้อนกว่านี้หลายร้อยเท่า ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ผิดศีลหรือทำไม่ดีก็ ซ้อมๆไว้บ้างนะครับ
แช่ห้องส่วนตัวก็จะมีเวลาอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีนะครับ ก็แช่สลับ กับอาบน้ำ ฝักบัว อาบน้ำฝักบัวเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำร้อนก็สลับสลับกันไปครับ เดี๋ยวพอครบ 40 นาทีเจ้าหน้าที่ก็จะมา เรียกเพื่อให้นักท่องเที่ยวชุดต่อไปเข้ามาครับ แช่น้ำร้อนเสร็จก็สบายตัวดีครับ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับครับ ก่อนกลับก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อยว่าเราได้มาแล้ว บริเวณร้านค้าของอุทยานนะครับ ก็จะมีผีเสื้อเยอะมากเลย ใครที่ชอบผีเสื้อนี่ มาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ สวยดี ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ไปกัน ก่อนจะเข้าบ้านขอฝากท้องกับชาบูหม่าล่าสักหน่อย กินให้อิ่มจะได้กลับบ้านนอนสบาย ไป รอน้ำเดือดก็กินได้แล้ว อันนี้น้ำดำ น้ำมันเนื้อหม่าล่า
ชีวิตก็แค่นี้แหละ กินอิ่มนอนหลับ พรุ่งนี้ทำงานต่อ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ บ๊ายบาย